รัชดาธนาดิเรกที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ประเทศไทยนะคะมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย หนึ่งจุดหก ล้านคน นั่นหมายความว่าผู้หญิงเป็นพลังในการขับเคลื่อนบ้านเมือง แต่ว่าเรายังมีอุปสรรคยังมีปัญหาอีกมากมายที่มันทำให้ความเป็นผู้หญิงความสามารถของเรายังไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์พร้อมทำงานกับภาคประชาสังคม เราจะมาแก้ไขข้อติดขัด เพื่อที่จะส่งเสริมพลังหญิงของประเทศไทยทุกคนค่ะ ขอสำคัญใช่ไหมคะ หญิงไทยเก่งค่ะ
รัชดาพรแก้วสนิทนะคะ เคยเป็นสสมาสองสมัย แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะคะ ก็คงเหมือนเพื่อนๆนะคะ เราก็ฝากมาทุกปีเคลื่อนไหวกันทุกปี จนแก่กันหมดแล้วค่ะเนี่ย ก็อยากจะฝากว่าสังคมเราต้องเคารพซึ่งกันและกัน เพราะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือจะเป็นเพศไหนก็ตาม แม้กระทั่งคนที่ข้ามเพศ เราก็ต้องเคารพซึ่งกันและกันนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอมาศจึงเลิศสิรินะคะ เป็นเหรัญญิกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ เนื่องในวันสตรีสากล วันนี้เนี่ยพวกเราก็ได้เชิญนักวิชาการด้านสตรีนะคะหลายๆท่านเนี่ยมาให้ข้อมูลกับพวกเรา ซึ่งเราก็อยากจะรู้ว่าประเด็นปัญหาของพวกเขาคืออะไรบ้าง วันนี้เนี่ยได้ข้อมูลมากมาย ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆที่นะคะที่เราจะช่วยเหลือบุคคลข้ามเพศ สตรีและเด็กนะคะ ก็พยายามที่จะต่อเนื่องทำกันเป็นระยะยาวไปเลยค่ะ จะได้ผลอย่างจริงจังนะคะ ยั่งยืนค่ะ
สวัสดีค่ะ สุภาพรกำเนิดผล น้องน้ำหอม สสหญิงคนแรกของจังหวัดสงขลาค่ะ ด้วยความเป็นสสหญิงคนแรกของจังหวัดสงขลานะคะ ก็อยากผลักดันส่งเสริมค่ะ บทบาทของสตรีในทุกๆมิติให้ดีขึ้นและเห็นเป็นรูปธรรม โดยการเริ่มต้นจากจังหวัดสงขลาของน้องน้ำหอมก่อนเลยค่ะ อยากผลักดันเรื่องงบประมาณนะคะ ในการดูแลผู้หญิงและเด็กค่ะ รวมถึงกลุ่มเปราะบางด้วยค่ะ
ดิฉันดรผู้หญิงกัลยาโสภณพนิชค่ะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าผู้หญิงเราไม่แพ้ใคร ความรู้ความสามารถก็อยากจะให้สังคมรวมพลังของสตรีในวันสตรีสากลค่ะ
สวัสดีค่ะ อภันตรีเจริญศักดิ์นะคะ รองประธานสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยค่ะ ฝ่ายสตรีและเยาวชนค่ะ วันสตรีสากลนะคะ จริงๆอ่ะเราจะมีการทำกิจกรรมนะคะ ก็คือเดินขบวนจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปยื่นหนังสือให้กับนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบประตูห้าทุกๆปีนะคะ โดยที่เราเรียกร้องนะคะ ในส่วนหนึ่งก็คือการเรียกร้องให้ รัฐบาลรับรองนะคะอนุสัญญาหนึ่งแปดสามว่าด้วยสิทธิความเป็นมารดานะคะแล้วก็ให้ผู้หญิงสามารถที่จะลาคลอดได้หนึ่งร้อยแปดสิบวันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเห็นประกาศจากกระทรวงแรงงานว่าเก้าสิบแปดวันเนี่ยจะยอมจ่ายแปดวันแล้วเราก็อยากให้จ่ายเพราะว่าแปดวันที่ประกาศมาตั้งแต่ปีหกสองเราก็ยังไม่ได้เลยนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะพื้นฐานเราเรียกที่หนึ่งร้อยแปดสิบวันเพราะเราอยากจะให้แม่กับลูกมีความอบอุ่นในกรณีที่คลอดออกมาปุ๊บแม่มีโอกาสในการที่จะให้นมบุตรถึงหกเดือนก็คือเป็นที่มาของหนึ่งร้อยแปดสิบวันค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเรืองระวีพิชัยกุลเป็นผู้อำนวยการสถาบันวิจัยบทบาทหญิงชายและการพัฒนาอยู่ภายใต้สมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีส่วนประเด็นที่เกี่ยวกับแปดมีนาเนี่ยเราอยากจะให้มีการแก้กฎหมายและก็มีกองทุนหรือมีการเยียวยานะคะผู้หญิงที่ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็มีกระบวนการช่วยเหลือแบบครบวงจรแล้วก็ต้องมีบ้านพักฉุกเฉินที่ปลอดภัยอันที่สองเป็นเรื่องของ climate change เป็นเรื่องของภูมิอากาศซึ่งกระทบกับทรัพยากรธรรมชาติทะเลนะคะตอนนี้น้ำกัดเซาะผู้หญิงและเด็กเนี่ยขาดอาชีพขาดรายได้เพราะว่าสัตว์น้ำลดน้อยลงเพราะฉะนั้นรายได้ลดลงทุกคนก็จะเป็นหนี้ค่ะเพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะปลดหนี้ปรับหนี้ผันอาชีพเพิ่มอาชีพให้ผู้หญิงให้มากขึ้นเพื่อรองรับกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ชื่อสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูงนะคะจากมูลนิธิส่งเสริมความเสมอภาคทางสังคมค่ะฝากมาหลายปีแล้วเนี่ยสตรีสากลก็คือเรื่องของการเคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้หญิงเพราะฉะนั้นทุกผู้ทุกคนนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองไม่ว่าจะเป็นประชาชนถ้าคนเคารพกันไม่ทำร้ายเอาเปรียบกันทุกคนต้องมีชีวิตที่อยู่อย่างปราศจากความรุนแรงแล้วก็ได้ทำงานที่มีคุณค่าค่ะ
ครับกิตตินันทรมทัศน์นะครับนายกสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ นกยลดานะคะ นายกสมาคมบุคคลข้ามเพศแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็เรื่องของความเหลื่อมล้ำระหว่างเพศเนี่ยมันก็มีมาทุกยุคทุกสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นความเหลื่อมล้ำของชายกับหญิงซึ่งยังก็มีอยู่ทั่วๆไปในทุกๆบริบทในสังคมเองและในนามของทางพี่แดนนี่เองซึ่งก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องประเด็นความหลากหลายทางเพศเนี่ยก็อยากให้คำว่าสตรีสากลเนี่ยก็อยากให้เป็น Beyond ไปถึงเรื่องของสตรีข้ามเพศด้วยนะครับก็ฝากไว้ว่าวันสตรีสากลเนี่ยก็อยากให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นพลเมืองของใดๆในโลกก็แล้วแต่ความเท่าเทียมและความเสมอภาคเนี่ยมันจะกำหนดกฎเกณฑ์ของเรื่องเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมและทำให้ประเทศในโลกเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
นกก็คงจะฝากสั้นๆนะคะ เป็นคำคมแล้วกันนะคะ Trans woman is woman ค่ะ ผู้หญิงข้ามเพศก็คือผู้หญิงค่ะ